ความเชื่อของพุทธศาสนา ปัญหาสำคัญที่ทำให้ผู้นับถือพุทธศาสนาไม่สามารถเข้าใจคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าได้ก็คือ เรื่องความเชื่อ คือชาวพุทธส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อในคำพูดของพระองค์โดยไม่ต้องลังเลสงสัย รวมทั้งเราก็มักเชื่อกันว่าคำสอนที่บันทึกอยู่ในตำราพระไตรปิฎกทั้งหมดนั้นเป็นคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ซึ่งนี่เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าความเชื่อเช่นไรจึงจะถูกต้องกันต่อไป ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่สองระดับคือ หนึ่ง ระดับธรรมดา ที่เป็นคำสอนในเรื่องการครองเรือน หรือการดำเนินชีวิตของเราตามปกติ ที่มีผลเป็นความปกติสุขไม่เดือดร้อนทั้งส่วนตัวและส่วนรวม ซึ่งคำสอนระดับศีลธรรมนี้จะเป็นคำสอนสำเร็จรูปที่แม้ไม่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาก็สามารถนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติได้ทันที โดยหลักคำสอนของศีลธรรมนี้ก็สรุปอยู่ที่การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น การให้ทาน การรักษาศีล การเสียสละ การให้อภัย การทำหน้าที่ การงานให้ถูกต้องด้วยความอดทน ขยัน ซื่อสัตย์ การละเว้นอบายมุข ละเว้นสิ่งเสพติด สิ่งฟุ่มเฟือย และสอนให้ประหยัดอดออม เป็นต้นนั่นเอง คำสอนระดับศีลธรรมนี้จะเอาไว้สอนแก่คนธรรมดาที่มีปัญญาค่อนข้างน้อย อย่างเช่น ชาวบ้านทั่วๆไป หรือเด็กๆ โดยระดับศีลธรรมนี้จะไม่เน้นเรื่องความเชื่อ คือใครจะเชื่ออย่างไรก็ได้ขอเพียงไม่ทำความชั่ว แล้วทำแต่ความดีเท่านั้นก็พอ อย่างที่ชาวพุทธส่วนใหญ่กระทำกันอยู่ อย่างเช่นที่เชื่อกันว่าเมื่อทำความดีไว้ในชาตินี้ เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ที่มีความเชื่อกันว่าอยู่บนฟ้า หรือเมื่อทำความชั่วไว้ในชาตินี้ เมื่อตายไปแล้วก็จะตกนรกที่เชื่อกันว่าอยู่ใต้ดิน หรือถ้าหมดกิเลส เมื่อตายแล้วก็จะ นิพพาน นิพพานนี้บางคนก็เชื่อว่าเป็นการดับสูญไปเลย แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นเมือง หรือสภาวะที่มีแต่ความสุขอยู่ชั่วนิรันดร์เป็นต้น สอง ระดับสูงหรือระดับลึกซึ้งสูงสุด ที่เป็นคำสอนในเรื่องการดับทุกข์ของชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งก็ได้แก่คำสอนในเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งคำสอนเรื่องการดับทุกข์นี้จัดเป็นคำสอนที่สำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้า ซึ่งคำสอนระดับสูงนี้จะเน้นเรื่องความเชื่อมาก โดยจะสอนให้ใช้ปัญญานำหน้าความเชื่อ และจะเอาไว้สอนเฉพาะผู้ที่มีปัญญาเท่านั้น ถ้าสอนคนมีปัญญาน้อยเขาก็จะรับไม่ได้ เพราะยังมีสติปัญญาไม่เพียงพอ เมื่อสอนเรื่องยากๆให้กับเด็ก อย่างเช่น ถ้าสอนเด็กว่าร่างกายของเราจริงๆแล้วมันไม่มี มันมีแต่ดิน น้ำ ความร้อน และก๊าซที่มารวมตัวกันสร้างขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งเด็กจะไม่เข้าใจ เพราะเด็กก็เห็นอยู่ว่ามีร่างกายอยู่จริงๆ เป็นต้น ซึ่งจุดแรกในการสร้างปัญญาของคำสอนระดับสูง ก็คือเรื่องความเชื่อ โดยพระพุทธเจ้าได้วางหลักในการสอนความเชื่อไว้โดยสรุปดังนี้ หนึ่ง อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะว่าได้ยินได้ฟังมา สอง อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะว่าเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ สาม อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่ากำลังล่ำลือกันอยู่อย่างกระฉ่อน สี่ อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่ามีบันทึกอยู่ในตำรา ห้า อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่าคาดเดาตามสามัญสำนึก หก อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่าคาดคะเนตามเหตุที่แวดล้อม เจ็ด อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่าการตรึกตรองตามหลักเหตุผล แปด อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่าเข้ากันได้กับความเห็นที่เรามีก่อนอยู่แล้ว เก้า อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่าผู้พูดนั้นดูภายนอกมีความน่าเชื่อถือ สิบ อย่าเชื่อว่าเป็นความจริงเพียงเพราะเหตุว่าผู้พูดนี้คือครูอาจารย์ที่เรานับถือ ใดๆที่เรารู้ด้วยตนเองว่าธรรมคำสอนเหล่านี้เป็นอกุศลผิดไม่ดีงาม ธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้มีวิญญูชน ผู้มีสติปัญญาจะมีใจเป็นกลาง ติเตียน ธรรมเหล่านี้ถ้ากระทำถึงมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล พึงละเว้นธรรมเหล่านี้เสีย ส่วนธรรมเหล่าใด ที่เรารู้ตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ถูกต้องดีงาม ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ ธรรมเหล่านี้ถ้ากระทำถึงมาตรฐานของมันแล้ว เป็นไปเพื่อความสุข เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล พึงเข้าถึงธรรมเหล่านั้น เหตุที่ไม่ให้เชื่อจากการฟังคนอื่นเขาบอกต่อๆกันมา หรือทำตามตามกันมา ก็เพราะมันจะผิดพลาดเอาตอนที่บอกกันต่อๆมา หรือทำกันต่อๆมาก็ได้ ส่วนคำร่ำลือนั้น คนที่มีสติปัญญาเขาไม่ทำกัน มีแต่คนโง่ที่ชอบเล่าลือ หรือแต่งเรื่องให้น่าตื่นเต้นเพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้น คำล่ำลือจึงเชื่อไม่ได้ ยิ่งสมัยนี้สื่อต่างๆชอบประโคมข่าวให้น่าตื่นเต้น เราต้องระวังอย่าไปหลงเชื่อ แม้ตำราก็ยังต้องระวัง เพราะการคัดลอกมาก็อาจจะผิดพลาดมาก่อนจะมาถึงเราแล้วก็ได้ หรือตำรานั้นอาจถูกแก้ไขแต่งเติมให้ผิดไปจากเดิมแล้วก็ได้ โดยเราไม่รู้มาก่อน ส่วนเหตุผลตรงๆ หรือแม้เหตุผลแวดล้อมที่ดูว่าน่าเชื่อถือมากที่สุด เราก็ยังเชื่อไม่ได้ เพราะถ้าเหตุผลมันผิด ผลมันก็จะพลอยผิดตามไปด้วย ส่วนสามัญสำนึกของเรานั้นยังเป็นแค่เพียงความรู้สึกต่ำๆ หรือธรรมดาของจิตใต้สำนึกเท่านั้น อย่างเช่น เมื่อเราได้รับการเอาใจหรือเยินยอจากใคร เราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี และเราจะเชื่อใจเขา ซึ่งก็ไม่แน่ว่าคนที่เขามาเอาใจเราหรือเยินยอเราอยู่นั้น เขาอาจจะกำลังหลอกลวงเราอยู่ก็ได้ หรือคนที่เรารู้สึกไม่ชอบ แต่เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ เป็นต้น ดังนั้นสามัญสำนึกของเราจึงยังเชื่อถือไม่ได้ เพราะมันอาจหลอกเอาได้ บางทีเรามีความเห็นใดอยู่ก่อนแล้ว มีใครมาบอกมาสอนแล้วมันตรงกับความเห็นที่เรา มีอยู่เราก็เชื่อ ซึ่งถ้าความเห็นของเรานั้นมันผิดมาก่อน โดยเราไม่รู้ตัว ความเชื่อนั้นก็จะผิดตามไปด้วย หรือแม้คนที่มาบอกสอนนั้น ดูแล้วน่าเชื่อถือ เช่น เขามีผู้คนเคารพนับถือมาก หรือเขามีปริญญา มีความรู้ด้านนี้มากที่สุดเป็นต้นก็ตาม ก็ยังเชื่อถือไม่ได้ เพราะคนที่มาบอกมาสอนนั้น เขาก็อาจจะมีความเห็นผิดมาก่อน โดยเขาเองก็อาจไม่รู้ตัวก็ได้ ถ้าเราเชื่อถือเขา เราก็ย่อมที่จะเกิดความเห็นผิดตามเขาไปด้วย แม้แต่ครูอาจารย์ของเราเองก็ตาม ถ้าเขามีความเห็นผิดมาก่อน โดยเขาเองก็ไม่รู้ตัว แล้วเราเชื่อครูอาจารย์ เราจะพลอยเกิดความเห็นผิดตามครูอาจารย์ไปด้วยทันที ซึ่งการไม่เชื่อครูอาจารย์นี้ เรามักจะคิดว่าเป็นการเนรคุณ แต่เราต้องแยกให้ออกว่า การเนรคุณก็คือการทำให้ผู้มีพระคุณเป็นทุกข์ ส่วนการที่เราไม่เชื่อท่าน เพราะท่านอาจจะมีความเห็นผิดมาก่อนนั้น ไม่จัดเป็นการเนรคุณ หลักความเชื่อนี้จะแนะนำเราว่าอย่าเชื่อจากเหตุ เพียงแค่นั้น คือ จากแต่ละข้อความเชื่อในแต่ละข้อนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ทั้งสิ้น ถ้ามันผิดมาก่อนแล้ว เราเชื่อตามเราจะเกิดความเห็นผิดไปโดยไม่รู้ตัว แล้วการปฏิบัติของเราจะผิดพลาดไปด้วย และเมื่อมีการปฏิบัติผิดผลมันก็ย่อมที่จะผิดตามไปด้วยเสมอ แต่ถึงแม้บังเอิญเราจะได้คำสอนที่ถูกมา แต่เรานำมาปฏิบัติโดยไม่ใช้การพิจารณาไตร่ตรองให้เกิดความเข้าใจเสียก่อน การปฏิบัตินั้นก็ย่อมที่จะเป็นการปฏิบัติที่ไม่ใช่ปัญญา ซึ่ง มันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นโดยง่าย หลักการสร้างความเชื่อที่ถูกต้องก็คือ เมื่อเราได้เรียนรู้คำสอนใดมาขั้นต้น เราก็ต้องนำมาพิจารณาไตร่ตรองดูก่อนว่ามีประโยชน์หรือมีโทษ ถ้าเห็นว่ามีโทษก็ให้ละทิ้งเสีย แต่ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็นำมา ทดลองปฏิบัติดูก่อน ถ้าปฏิบัติตามอย่างเต็มความสามารถแล้วก็ยังไม่บังเกิดผล ก็ให้ละทิ้งอีกเหมือนกัน แต่ถ้าปฏิบัติตามแล้วเกิดผลจริงจึงค่อยเชื่อและรับเอาไปปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป สำคัญหลักความเชื่อนี้เราต้องเข้าใจว่าไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ศึกษาคำสอนใดเลย คือเราสามารถศึกษาคำสอนของใครๆก็ได้ทั้งสิ้น คือให้เอาคำสอนนั้นมาไตร่ตรองพิจารณาก่อน ถ้าเห็นว่าไม่มีโทษและมีประโยชน์ก็ให้นำมาทดลองปฏิบัติดูก่อน เมื่อได้ผลจึงค่อยเชื่อ แต่ถ้าไม่ได้ผลก็อย่าเชื่อ อย่างเช่นคำสอนที่ว่าเมื่อจิตเกิดกิเลสคืออยากได้หรืออยากทำลาย หรือลังเลใจ ขึ้นเมื่อใดจิตก็จะเกิดความเร่าร้อนทรมาน หรือเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที แต่ถ้าเมื่อใดที่จิตไม่มีกิเลส จิตก็จะสงบเย็น นิพพาน ทุกข์ดับ เป็นต้น ซึ่งเมื่อเราสังเกตจากจิตของเราจริงๆแล้ว ก็พบว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เราก็เชื่อได้ว่า คำสอนนี้ถูกต้อง ส่วนคำสอนที่ว่าถ้าหมดกิเลสแล้วตายไปจึงจะนิพพานนั้น เราไม่สามารถพิสูจน์หรือพบเห็นได้จริงในปัจจุบัน เราอย่าเชื่อ หรืออย่าใส่ใจ เพราะไม่เป็นประโยชน์แก่เราในปัจจุบัน ถ้าเราเชื่อและมัวลุ่มหลงปฏิบัติตามโดยหวังว่าจะได้นิพพานเมื่อตายไปแล้ว ก็ย่อมที่จะทำให้เรายังคงมีทุกข์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ซึ่งความเชื่อเช่นนี้จัดว่ามีโทษอย่างยิ่ง การศึกษาพุทธศาสนาในระดับสูงในเรื่องการดับทุกข์นั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างความเชื่อด้วยปัญญานี้เสียก่อนเท่านั้น เราจึงจะเกิดความเข้าใจพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้องแท้จริง แต่ถ้าเราข้ามจุดนี้และไปสร้างความเชื่อขึ้นโดยไม่ใช้ปัญญา เราก็จะเสี่ยงกับการได้รับคำสอนที่ผิด แล้วก็จะทำให้เรายึดติดคำสอนที่ผิดนั้นอย่างเหนียวแน่น โดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็จะทำให้เราต้องเสียโอกาสที่จะได้รับรู้คำสอนที่ถูกต้องไปอย่างน่าเสียดาย หลักความเชื่อนี้จัดเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์ และเป็นหลักในการสร้างคนให้เป็นอัจฉริยะทางด้านความคิด เพราะหลักการนี้จะทำให้เรามีอิสระทางความคิดอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่มีทาสทางสติปัญญาของใคร แม้แต่ของพระพุทธเจ้าเองก็ตาม ซึ่งหลักความเชื่อนี้เองที่จะเป็นเครื่องตรวจสอบว่าคำสอนใดถูก คำสอนใดผิด แม้คำสอนของพุทธเจ้าเอง เราก็ยังต้องตรวจสอบ เพราะมันอาจจะมีความผิดพลาดมาก่อนที่จะมาถึงเราก็ได้ ถ้าเราเชื่อจากตำรา หรือจากคนอื่นก็อาจจะทำให้เราเกิดความเห็นที่ผิดขึ้นมาได้ ซึ่งนี่ก็แสดงว่าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนว่าอย่าเชื่อจากใครใครแม้จากตัวเอง หรือจากผู้สอนเองก็ตาม จึงขอฝากเรื่องความเชื่อนี้ให้ผู้มีปัญญาทั้งหลายนำเอาไปคิดพิจารณาเพื่อที่จะได้สร้างความเชื่อที่ถูกต้องและให้เกิดขึ้นกันต่อไปค่ะ คลิปนี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ